แต่ก็คือแค่แบบว่ามันลื่นในเวลาฝนตกเฉยๆเนาะมันไม่ได้ลื่น
ถ้า ถ้ามีรถเก๋งนะ
บรรยากาศ สวยงาม วิวสวยจังเลย ดูเนื้อจะมีไขมันแทรกเห็นไหม สันคอหมูคุโรบุตะ เนี่ยโหดูทุกคน เราพร้อมมากเลยค่ะวันนี้
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ว้าว
มากางเต็นท์ แต่ลืมเต็นท์ ทำไงเนาะทีนี้
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side.
ทำวัตถุดิบชาบูกัน สวัสดีครับ
เอาอะไรบ้า
นี่
ง
เนื้อหมุนหมุน
ก่อนที่เราจะเดินทางนะคะ ทุกคนเราก็มาหาอะไรไปกินกันเราก็จะเป็นอันนี้ฮะ
เยอะแยะเลยให้เปิดได้หรอ ว้าว
สันคอสไลด์ทุกคน
ขึ้นเลย
ไปไปไป
วันนั้นถ้าเกิดว่าก็จะไม่สามารถ
เราสันนอกไปทำสเต็กกันครับผมนี่ไปหมัก
ย่างได้
อันอันนี้ก็เป็นสันคอ
ใช่เป็นสันคอตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อเนื้อไทยวากิวฮะก็คือนำวัววากิวจากญี่ปุ่นนะฮะเข้ามาเลี้ยงในไทยแล้วก็ขุนให้มันโตแล้วก็สไลด์ตัวนี้ลักษณะพิเศษมันก็คือว่าเนื้อมันจะมีลายไขมันแทรกแบบนี้ครับ
อ่ะฮะ
เป็นเหมือนกับ
แต่เวลาทานแล้วจะไม่เหนียวใช่ไหม
โอ้ตรงนี้ไม่เหนียวแน่นอนครับลายสวยมากๆครับ
อ๋อ
ต่อไปแม่ไปย่างไป
ครับถ้าเกิดชอบแบบเนื้อกลิ่นเนื้อหอมๆก็จะเป็นใบพาย
อ๋อ
ครับ
เอาไหนมีความหอมเนื้อ
นั่นแหละตามนี้แนะนำนะครับ
มีความหอมเนื้อจะเป็นใบพายอ่ะลองชิมใบพายดูแต่เราจะไปลองชิมรสชาติดูเดี๋ยวเราจะมา เล่าสู่กันฟัง สวัสดีค่ะทริปนี้เราจะพาไปแคมปิ้งกันที่จังหวัดราชบุรีนะคะทุกคนที่ที่เราจะไปนะคะ ก็ จะมีเป็นคาเฟ่ที่พักพร้อมกับที่กางเต็นท์นะคะทุกคนเดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ
ผมคล่อง
แต่ก็คือแค่แบบว่ามันลื่นในเวลาฝนตกเฉยๆเนาะมันไม่ได้
สภาพนี้
ว้าวทุกคนเห็นไหม ที่พักอยู่ข้างบนนู่น แล้วก็จะมีตรงที่แฉะๆตรงนี้อีกที่หนึ่งแต่ไม่เยอะ ไปกับพี่เขาขึ้นไปกัน
อ๋อจะมีทางขึ้นทางลงเดี๋ยวพอสปีดตรงนี้
ไปเลย
นะ
อยู่นี่ ที่นี่ห้องพักนะคะทุกคนราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคืนนะคะ รวมอาหารเช้าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยถ้าจะเป็นห้องพักแบบนี้พร้อมกับที่นอนเนี่ยจะมีแค่สองห้องเท่านั้นนะคะทุกคน สองห้องเท่านั้น บี หนึ่ง กับ บี สอง ตรีบรรยากาศ สวยงาม
ห้องน้ำวิวสวยมากเลย ห้องน้ำวิวแบบล้านเลยนะเนี่ย
ตรงนี้เป็นห้องน้ำแยกหญิงชายนะคะ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำของผู้หญิง แล้วก็ตรงนี้เป็นฝั่งของห้องน้ำผู้ชายนะคะ สะอาดมากเลย
ตรงนี้ตรงอะไร ล้างจานเหรอ
แล้วตรงนี้นะคะก็เป็นซิงค์ล้างมือนะคะ เอาไว้
วิวสวยมากเลยดูดูซิน้ำดู
ใช่วิวสวยมาก วิวสวยจังเลย
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
เดี๋ยวพวกเราจะกางเต็นท์กันตรงจุดนี้นะคะ นี่ นี่เขาขนของกันอยู่เนาะ เราก็มานั่งรอนะ นี่ ดูทรงแล้วคืนนี้ น้องหมาน่าจะเฝ้า <laughs> ตอนแรกกะจะกางข้างบนค่ะ แต่ว่าเขามีถ่ายทำกันเนาะ ก็เลยมากางตรงนี้ แต่ตรงนี้มันสวยมาก มันแบบว่า มันเหมาะสำหรับที่กางจริง
ดูกล้องทางอื่น
โอ้ ดูดิทุกคน อุ้ย มีชิงช้าให้เล่นด้วยนะคะ ตรงนี้ ดูดิ สวยมาก
งานเข้า มากางเต็นท์แต่ลืมเต็นท์ทำไงเนาะทีนี้ดูครับ เตรียมหมดละ <laughs> สงสัยไปนอน ย้ายไปนอนบ้านพัก ลืมเต็นท์เราไปดูห้องนอนเรา มาดูก่อนนอน นี่มีมุ้งให้นะครับ นี่ มีพัดลม มีที่ต่อไฟครับ ทีนี้เครื่องนอนเราก็ต้องเตรียมมาเองนะครับ มีเก้าอี้แคมป์ให้สองตัวนะครับ ข้างนอก
แต่ถ้าฝนตกเนี่ยพี่ก็บอกว่าหมอกขึ้นเต็มเลย แล้วตอนเช้าเนี่ยตรงนี้จะสวยมาก เดี๋ยวจะรีวิวตอนเช้าให้ดูนะคะ
ฝนตกคือ ฝนตกคือตกปล่อยๆใช่ไหม
ตรงนั้นก็เป็นคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไปรีวิวคาเฟ่กัน
ใช
วันนี้เราไม่ได้กางเต็นท์นะคะทุกคน
่
<laughs> ขนของกันไปขนของกันมาค่ะทุกคนลืมเต็นท์ค่ะ แล้วเราก็มาพักที่บ้านนะคะทุกคน แล้วตอนนี้ก็หิวมากแล้วด้วย วันนี้เราใช้บริการของ ที เอ็น ที ธนาทิพย์ฟู้ดนะคะทุกคน นี่ของเขามีหลากหลายมากเลยทุกคนนี่
น่ากินมากดูนี่
เห็นไหมวันนี้เราเลือกเป็นสันคอหมูคุโรบุตะมานะคะทุกคนนี่ไม่ใช่สันคอธรรมดานะคะ สันคอหมูคุโรบุตะเนี่ยเขาบอกว่านุ่มกว่าหมูปกตินะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาทานด้วยกันนะคะเราก็ไม่ได้มีสันคออย่างเดียว นี่สามชั้นสไลด์ตามด้วย กุ้งค่ะทุกคนกุ้งที่ร้านเขานะคะ จะมีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นกุ้งลูกชิ้นปูอัดนี่ค่ะ เนี่ยสำหรับเด็กๆชอบเราก็จะมาที่เนื้อนะทุกคนสายเนื้อก็ตามนี้เลยวากิวค่ะทุกคน เนื้อใบพายค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมดูว่ารสชาติเนี่ยความหอมเนี่ยอันไหนมันจะอร่อยกว่ากันนะคะทุกคนนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสันคอนะคะสันคอสันคอสไลด์ค่ะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น พับในค่ะเห็นไหมทุกอย่างเนี่ยเราจะเลือกที่แบบมีไขมันแทรกกันหมดเลยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะคะอย่าลืมนะคะทุกคน ที เอ็น ที ธนา ทิพย์ฟู้ดค่ะทุกคน อ่ะเรามาดูความน่ากินของเขานะคะนี่ดูเนื้อจะมีไขมันแทรกเห็นไหม สันคอหมูคุโรบุตะ เนี่ยโหดูทุกคน เราพร้อมมากเลยค่ะวันนี้ เออแล้วก็ไม่ได้มีไม่ได้มีแค่เอ่อที่ร้านเขานะคะทุกคน มันจะมีเส้นหนึบด้วยมันเป็นเส้นที่เขาใช้กินกับพวกชาบูอะค่ะเนี่ยแล้วก็จะมี
ช่วงนี้กำลังฮิตอยู่
นี่น้ำจิ้มชาบูรสงาคั่วนะคะทุกคน นี่ตามด้วยน้ำซุปน้ำดำนะคะ นี่ น้ำจิ้มปิ้งย่างสรุปแล้วก็คือไปที่นี่ครบทุกอย่างเลยค่ะไม่ต้องไปที่อื่นเลยมีครบเซตค่ะทุกคนเทลงไปหมดเลยค่ะ นี่ มันจะมีความหอมนะ อืม
อร่อยไหม
นุ่มมาก
นุ่มมาก
อืม อืม หอมมากน้ำจิ้ม อร่อยมากอ่ะ อืมอันนี้ก็ไม่เหนียว
ทุกคน
สุดยอดอ่ะ
สุดยอดจริง
อืมอร่อยมากเลยอ่ะเนื้อ มันนุ่มอ่ะใช่
แม่ แม่
ไม่เหนียวเลย หอมด้วยมีความหอมเนื้อ แหว
แกะใหม่เลยนะ อันนี้หนูอัดอยู่นะอยู่เลยนะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน มีหมอกด้วยสวยมากเลย หมอกตอนนี้หมอกตอนนี้เป็นเวลาประมาณ หกโมงกว่านะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปตรงจุดที่สูงที่สุดเป็นร้านที่สูงที่สุดของที่นี่กันนะคะ
เฮ้ยฝั่งนี้ดูหมอกเยอะๆฝั่งที่ฝนตกที่ฟ้าร้องแป๊บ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 นะลูก ถ้าฝนตกมากกว่านี้เราคงได้เจอหมอก โซนนี้มีห้องน้ำตรงนี้นะครับนี่เราก็เดินตรงด้านห้องน้ำด้านบน
น้องลูก
ว้าว
ว้าวสวยจังเลย
ใช่ ดิ
เมื่อคืนเราตอนแรกพ่อไปกางเต็นท์ตรงนี้แหละ
ใช่โฆษณา
แต่ติดตรงเขาถ่ายโฆษณา เลิกดึกมาครับผมก็เลยต้อง ย้ายไปกางข้างล่าง แต่เราลืมเต็นท์มาอีกแล้วก็เลยต้อง นอนบ้านพักสามหลังนี่นะครับ
ไม่รู้มันมีที่นั่ง
รายละเอียดที่พักลานกางเต็นท์ที่ Camping Hill and Cafe ที่นี่นะครับผม ค่ากางเต็นท์ท่านละห้าร้อยห้าสิบบาท ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าให้นะครับเขาใช้ เครื่องปั่นไฟโซลาร์เซลล์ เราต้องเตรียมแสงสว่างมาเองนะครับ แต่ถ้าเป็นห้องพักหรือที่พักที่ว่าให้เราเอาเครื่องนอนมาเองเนี่ยเขาจะมี ปลั๊กไฟให้ครับผม ห้องน้ำตอนนี้มีสี่จุดนะครับผม ตรงบริเวณลานกลางเต็นท์น่ะสองจุด แล้วก็ที่คาเฟ่หนึ่งจุด แล้วก็ที่ลานกลางเต็นท์ด้านบนน่ะ อีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็บ้านพักที่นี่มีสองหลังนี่อยู่โซนคาเฟ่นะครับ ราคาน่าอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมอาหารเช้านะครับ เป็นห้องพัดลมนะครับผม และมีห้องพักสามห้องที่ว่าสำหรับ ให้เราเอาเครื่องนอนมา เตรียมมากันเองนะครับ เหมือนอย่างที่พวกเราเนี่ยครับ ไม่มีเต็นท์ก็เอาเครื่องนอนมาแล้วหมอนมา มีปลั๊กไฟให้ มีพัดลมให้นะครับ มีเก้าอี้แคมปิ้งให้นะครับผม ที่นี่สัญญาณมือถือนะครับ ของ เอ เอส มีนะครับ True มีบ้างบางจุด ส่วน ดี แท็ก นี้มีน้อยแทบจะไม่มีเลยนะครับผม อ่อนมากเลยครับสัญญาณมือถือของ ดี แท็ก นะครับนี่ กินสเต็กกับฟิวบรรยากาศดูหมอกไปด้วยครับ ว้าว ที่คณะที่ฟู้ดนี่เขามี เนื้อโคขุนและเนื้อวากิวนะครับ ที่เป็นแบบสเต็กด้วยนะครับผม มีทั้งสันนอกทีโบนริบอายนะครับ
Okay.
แล้วก็เนื้อโหนกนะครับผม ว้าว ว้าว
เด็กกินแต่เช้านะคะ
ว้าว เอาสุกๆเลย เรา ไม่มี นะพี่เขาบริการ take care ลูกค้าตลอดนะครับ นี่
เดี๋ยวจะบอกว่าถ้าใครจะมาเที่ยวที่ Camping Hill and Cafe นะคะ เราไม่ต้องจับ จี พี เอส มาก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่ามันจะมีเส้นทาง อีกเส้นทางหนึ่งแล้วมันจะมาง่าย ประเภทรถเก๋งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะขึ้นมาสะดวก หรือไม่ก็คือเอาให้ชัวร์เลยก็คือสอบถามพี่เจ้าของที่เขาก็ได้ค่ะเขาชื่อพี่สันค่ะ โทรถามที่เพจเขาได้เลยค่ะ แต่เขาจะ ให้รายละเอียดเราแล้วก็เราจะได้รู้ว่าเออทางเส้นไหนมาสะดวกกว่านะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยคือที่เรามาเนี่ยทางที่จับ จี พี เอส มาเนี่ยเละตุ้มเป๊ะค่ะทุกคน ถ้ารถธรรมดานี่ก็คือจะขึ้นมายากนิดนึง
อยู่ใกล้ๆกับที่ Camping Hill and Cafe เนี่ยนะครับ จะมีอีกสองที่นะครับ ที่เห็นเขาบอกว่าจะเปิดประมาณปลายปีนี้นะครับผม ก็คือ ไร่เบานะครับ แล้วก็ไร่นภัสนันนะครับผม เป็นวิวแบบจุดสูงสุดวิวทิวเขาเหมือนกันนะครับ ลองเข้าไปดูในเพจมาดูนะครับผม
ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา ฝากกดถูกใจ กดแชร์ ช่องไปกินไปเที่ยว และกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ